กราบสวัสดีครับผม กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนล่ะครับ บาดนี้ก็ได้ เอา คลิปนี้ก็มาพบมาพ้อกัน นี่ครับ <laughs> อ้ายชายเพิ่นโทรเอิ้นว่ามาเยี่ยมยามแหน่ว่าซั่น เพิ่นสิเฮ็ดหยังบ่ เพิ่นว่าสิหลกขนค้างหม้อไว้ท่าครับ นี่ครับพี่น้อง เพิ่นก็ทางค้างหม้อไว้ท่าอีหลีแล้วล่ะครับ นี่ก็ได้ ยังบ่มีหยังครับ มีแต่น้ำ <laughs> เอ้ย เพิ่นสิเฮ็ดอิหยังเนาะบาดนี้ นี่ครับ โอ้ เมนูบ่ครับ เมนูไก่บ่ เพิ่นสิเฮ็ด โอ้ คักๆ อยู่ครับ
มันอยู่ท่งอยู่ท่า มันก็
อยู่ท่งอยู่ท่าเด้ครับ บรรยากาศบ้านไร่ชายทุ่งพุ้นแล้ว <laughs> อยู่ท่งอยู่ท่าครับพี่น้อง ทำการหลกขนล้นปีกแล้วนะครับพี่น้อง ครับผม หลกขนล้นปีก เอา
มาล้างพญาอ่อน บ่ล้นบ่ล้างแล้ว
โอ้ ล้นแบบบ่ล้างเลยติ
มาล้างเพิ่นพญาอ่อน
เดี๋ยว
จักแล้วว่ามัน
จังหอมบ่
จังหอม
ถืกกินไฟมันจังหอมบ่
เออ
โอ้
เราบ่ถืกเหล็กถืกถ่านไฟเรา
โอ้เอาเลยติ
เหลียงเลย เออ แล้วมันล้นถ่านเหลียงดีๆ ได้ล่ะ
โอ้
เฮามันบ่ได้ล้นถ่านดีแล้ว
เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิไปทำการคั่วชำแหละแล้วครับ บาดนี้ เนาะ หมูนี่ไว้ทาลาบครับพี่น้อง หมูนี่ซอยไว้ทาลาบครับผม
เอาเสียบบักพริกไปใส่พี่
เฮ้ยล่ะ พี่บักพริกพร้อม โอ้ บรรยากาศสุดยอดอีหลีเด้อพี่น้อง นี่ครับ หม้อต้ม <laughs> อยู่ท่งอยู่ท่า จี้บักพริกพร้อม
จี้บักพริก
ต้มไก่ ใช่เลย ลงแล้วบ่ โอ้ยพี่น้อง
กำลังฟด
เลยล่ะ เห็นบ่ ก็อยากมื้นแน่อยู่แล้วเนาะ
พริกใส่เดี๋ยวจี้ก่อน
จี้บักพริกแล้วสิเอาใส่ในหม้อนี่บ่
เออ มันหอม
นี่ครับ คัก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  มา มาครับพี่น้อง มา มา มาอยู่มากินมาแซ่บๆ นำกันครับผม ก็สิได้ทำการลงมือแล้วครับบาดนี้ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนแล้วครับ ที่ให้การติดตามรับชมช่องของหนุ่มอีสานหากินหมานเนาะครับเนาะ ก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากฮักแพงเบิ่งแยงคือเก่าแล้วครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับผม